สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉัน กุลทินีสุขสมธรรมค่ะ วันนี้เรามาเริ่มข่าวแรกกันที่ อดีตผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ เจมส์ คัมมี่ โพสต์ข้อความขู่ลอบสังหารทรัมป์ค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมากล่าวหาเจมส์ คัมมี่ อดีตผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ ว่าโพสต์ข้อความใน Instagram ที่มีนัยยะขู่ลอบสังหารเขาค่ะ คัมมี่โพสต์ภาพเปลือกหอยเรียงตัวเป็นตัวเลข แปดหกสี่เจ็ด พร้อมแคปชั่นว่าการจัดวางเปลือกหอยที่สวยงามบนชายหาดที่ฉันเดินเล่น ก่อนจะลบโพสต์ไปในเวลาต่อมา แต่สิ่งที่จุดประเด็นร้อนคือการตีความของเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวว่าเลข แปดหก เป็นสแลงหมายถึงกำจัดหรือฆ่า ในขณะที่ สี่เจ็ด อาจหมายถึงประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบเจ็ด ซึ่งก็คือทรัมป์ คัมมี่ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้น และเขาต่อต้านความรุนแรงทุกรูปแบบ จึงตัดสินใจลบโพสต์ออกไปค่ะ แต่ทรัมป์ไม่เชื่อในคำอธิบายนั้นนะคะ โดยให้สัมภาษณ์กับ Fox News ว่าเขารู้ดีว่าโพสต์นี้หมายถึงอะไร เด็กยังรู้เลยว่ามันคืออะไร นั่นคือการลอบสังหารอย่างชัดเจนค่ะ ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์และผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองแห่งชาติ เทลซี่ แกบเบิร์ต ต่างเห็นว่าโพสต์นี้อาจเข้าข่ายความผิดทางกฎหมาย ฐานขู่ฆ่าประธานาธิบดี สำหรับคัมมี่และทรัมป์ต่างเป็นคู่ขัดแย้งกันมายาวนานนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ทรัมป์ปลดเขาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ และกล่าวหาว่าเขาเผยแพร่คำโกหก และเป็นตำรวจสกปรก เหตุการณ์นี้ยิ่งตอกย้ำความเปราะบางของสถานการณ์ความปลอดภัยรอบตัวทรัมป์ โดยเฉพาะหลังจากที่เขารอดชีวิตจากความพยายามลอบสังหารในช่วงหาเสียงที่รัฐเพนซิลเวเนียเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวถัดไปค่ะ Moody's Rating ได้ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือในเครดิตของสหรัฐค่ะเกิดแรงกระเพื่อมใหญ่ในตลาดการเงินโลกนะคะ หลังจากที่ Moody's Rating หน่วยงานจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับโลก ประกาศปรับลดอันดับเครดิตของรัฐบาลสหรัฐลงหนึ่งขั้น จาก เอ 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 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดไปเป็น เอ เอ หนึ่ง ค่ะเหตุผลหลักคือภาระหนี้ของรัฐบาลกลางที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณ และต้นทุนที่สูงขึ้นในการรีไฟแนนซ์หนี้เดิม ท่ามกลางสภาพแวดล้อมของอัตราดอกเบี้ยที่ยังคงอยู่ในระดับสูงค่ะ มูดี้ระบุว่าหนี้รัฐบาลและภาระดอกเบี้ยของสหรัฐได้เพิ่มขึ้นในช่วงกว่าทศวรรษที่ผ่านมา จนอยู่ในระดับที่สูงกว่าประเทศอื่นที่มีอันดับใกล้เคียงกันอย่างมีนัยสำคัญ แม้จะยังคงให้อันดับเครดิตในกลุ่มสูงสุดเป็นอันดับสองแต่นักลงทุนเริ่มมีการตอบสนองค่ะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี เพิ่มขึ้น สาม เบสิสพอยต์ มาอยู่ที่ สี่จุดสี่แป ปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ราคากองทุน อี ที เอฟ พันธบัตรระยะยาวของ iShares ลดลงราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และกองทุน เอส พี ดี อาร์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่สะท้อนตลาดหุ้นก็ปรับลดลง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะการลดอันดับครั้งนี้ยังทำให้ Moody กลายเป็นหน่วยงานจัดอันดับเครดิตรายสุดท้ายที่ลดอันดับของสหรัฐต่อจาก เอส แอนด์ พี ในปี สองพันสิบเอ็ด และ Fitch ในปี สองพันยี่สิบสาม นักวิเคราะห์ของ Moody เตือนว่ารัฐบาลสหรัฐยังไม่สามารถตกลงกันได้ในมาตรการเพื่อควบคุมงบประมาณระยะยาวและนโยบายการคลังที่กำลังพิจารณาในขณะนี้ก็ไม่น่าจะช่วยลดภาระการขาดดุลอย่างมีนัยยะสำคัญได้ค่ะ ในปีงบประมาณปัจจุบันซึ่งเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สหรัฐมีการขาดดุลงบประมาณแล้วกว่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน โดยที่ต้นทุนดอกเบี้ยยังคงพุ่งอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ นี่ถือเป็นครั้งแรกที่สหรัฐเสียอันดับเครดิต เอ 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 จาก Moody นับตั้งแต่มีการจัดอันดับพันธบัตรรัฐบาลอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหกแม้ Moody จะเคยให้อันดับสูงสุดนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ก็ตามค่ะ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าแม้เศรษฐกิจสหรัฐยังมีความแข็งแกร่ง แต่ความเสี่ยงด้านการคลังนั้นเริ่มกลายเป็นสัญญาณเตือนที่ทั่วโลกไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไปค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวนี้นะคะ รัสเซียยูเครนเจรจาครั้งแรกในรอบ สาม ปี ตกลงแลกเชลย หนึ่งพัน คน เตรียมถกแผนหยุดยิงรับข้อเสนอให้ปูตินเซเลนสกี้พบกันโดยตรงค่ะ เกิดความคืบหน้าครั้งสำคัญในความพยายามยุติสงครามรัสเซียยูเครน เมื่อผู้นำคณะผู้แทนจากทั้งสองประเทศ เปิดฉากเจรจาโดยตรงครั้งแรกในรอบกว่า สาม ปี ที่พระราชวังโดมาบาเซกรุงอิสตันบูลประเทศตุรกี เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยการเจรจาใช้เวลาราว สอง ชั่วโมงค่ะ วลาดิมีร์ เมดินสกี้ หัวหน้าคณะผู้แทนรัสเซียระบุว่าการเจรจาครั้งนี้จัดขึ้นตามแนวคิดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน และถือว่ามีความคืบหน้าหลายด้านค่ะ ผลการเจรจาบรรลุข้อตกลงสำคัญ สาม ประการได้แก่ ประการแรก การแลกเปลี่ยนเชลยศึกครั้งใหญ่จำนวน หนึ่งพัน คนต่อ หนึ่งพัน คน ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในไม่กี่วันประการที่สอง ฝ่ายยูเครนเสนอให้มีการพบกันโดยตรง ระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศ คือปูตินและเซเลนสกี้ ซึ่งรัสเซียรับทราบข้อเสนอนี้แล้ว และประการที่สามค่ะ ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะจัดทำแผนวิสัยทัศน์สำหรับการหยุดยิง และดำเนินการเจรจาต่อไปในอนาคต รุสเตม อูเมรอฟ รัฐมนตรีกลาโหมยูเครน และหัวหน้าคณะผู้แทนยูเครน ยืนยันว่าการพูดคุยเน้นไปที่ประเด็นเชลยศึก และแนวทางการหยุดยิง โดยระบุว่าจะมีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมในเร็วๆนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามไม่มีการกำหนดเวลาที่แน่นอนสำหรับการนำเสนอข้อเสนอหยุดยิงอย่างเป็นทางการนะคะ การเจรจานี้เกิดขึ้นหลังจากที่ปูตินเสนอให้รื้อฟื้นกระบวนการเจรจาที่เคยยุติไปเมื่อสามปีก่อน ซึ่งในครั้งนั้นมีรายงานว่าอดีตนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันเป็นผู้เรียกร้องให้ยูเครนสู้ต่อจนทำให้การเจรจาสันติภาพต้องหยุดชะงักค่ะ สำหรับในครั้งนี้ถือเป็นพัฒนาการเชิงบวกครั้งใหญ่ในวิกฤตรัสเซียยูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแลกเปลี่ยนเชลยศึกจำนวนมากและโอกาสที่ผู้นำทั้งสองชาติจะได้เผชิญหน้ากันบนโต๊ะเจรจาค่ะและเรามาต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะจีนมีเวลา เก้าสิบ วันเสนอดีลที่ทรัมป์ปฏิเสธไม่ได้ หลังจากสงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐปะทุรุนแรงถึงจุดสูงสุดเมื่อต้นเดือนเมษายนด้วยภาษีขาเข้าที่พุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าจีนและ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าสหรัฐสุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นที่นครเจนีวาในสัปดาห์นี้ค่ะข้อตกลงดังกล่าวคือการลดภาษีสินค้าจีนเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และสินค้าสหรัฐเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมเปิดช่วงเจรจา เก้าสิบ วันที่จะเป็นตัวชี้ชะตาความสัมพันธ์ระหว่างสองมหาอำนาจ แต่คำถามใหญ่คือจีนจะสามารถยื่นข้อเสนอที่ทรัมป์ปฏิเสธไม่ได้ได้หรือไม่ ในทางปฏิบัติจีนต้องโน้มน้าวให้ทรัมป์ยอมลดภาษีต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ทำลายภาพลักษณ์ความเข้มแข็งทางการเมืองของเขาซึ่งเป็นเรื่องไม่ง่าย โดยเฉพาะเมื่อทรัมป์เคยระบุว่าหากเขาลดภาษีให้จีนเหลือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูกกดดันให้ทำแบบเดียวกันกับประเทศอื่นทั่วโลก ในมุมของจีนการลดภาษีครั้งนี้ช่วยบรรเทาเศรษฐกิจที่อ่อนแรงจากวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ได้ในระยะสั้นและตลาดหุ้นจีนก็ตอบรับเชิงบวกทันที แต่ผลระยะยาวยังไม่แน่นอนค่ะ หากจีนต้องการผลประโยชน์เพิ่มเติม อาจต้องเสนอความร่วมมือ เช่น ยุติการห้ามส่งออกแร่หายาก และสนับสนุนการนำเข้าผลผลิตการเกษตรจากสหรัฐ เพื่อเอาใจฐานเสียงของทรัมป์ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือยาเสพติดเฟนทานิลที่ทรัมป์ชูเป็นปัญหาความมั่นคงแห่งชาติและโยงกับจีนโดยตรง หากปักกิ่งสามารถให้คำมั่นว่าจะควบคุมการลักลอบส่งออกสารตั้งต้นเฟนทานิลได้ ก็อาจกลายเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่เปิดทางให้ทรัมป์ยอมลดภาษีเพิ่มเติมค่ะ จีนมีเวลา เก้าสิบ วันในการเดินเกมนี้ และอาจเดินหน้ากระชับความสัมพันธ์กับภูมิภาคอื่นเพื่อกระจายความเสี่ยง หนทางสู่ข้อตกลงที่ทรัมป์ยอมรับได้ ยังคงต้องอาศัยศิลปะของการเจรจาอย่างมากค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ทำไมทองคำยังคงเป็นเสาหลักในโลกที่เต็มไปด้วยหนี้ เงินเฟ้อและการลดบทบาทของดอลลาร์ค่ะ ในยุคที่การเงินเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทองคำกำลังกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยระยะยาว โดยไมค์มาฮาเร่จาก Money Metals เตือนนักลงทุนว่าอย่าหลงกับข่าวรายวัน แต่ควรมองภาพใหญ่ โดยเฉพาะในโลกที่เต็มไปด้วยหนี้ เงินเฟ้อ และการลดบทบาทของเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ มาฮาเร่ชี้ว่าตัวอย่างล่าสุดจากข่าวการสงบศึกการค้าชั่วคราว ระหว่างจีนและสหรัฐทำให้ตลาดหุ้นดีดกลับ แต่ราคาทองคำร่วงลงทันทีกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ทั้งที่เศรษฐกิจโดยรวมยังเปราะบาง สถานการณ์ทางการเงินของสหรัฐในขณะนี้กำลังเผชิญความท้าทายหลายด้าน หนี้สาธารณะทะลุ สามสิบหก ล้านล้านดอลลาร์ ขาดดุลงบประมาณปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน การใช้จ่ายของรัฐบาลเดือนเมษายนสูงถึง ห้าจุดเก้า แสนล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ การใช้จ่ายรวมทั้งปีงบประมาณเพิ่มขึ้น แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในฝั่งผู้บริโภคก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ยอดค้างชำระบัตรเครดิต สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเกิน เก้าสิบ วัน สูงสุดในรอบ ห้า ปี อัตราการค้างชำระโดยรวมอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และการล้มละลายของธุรกิจกลับมาอยู่ในระดับเดียวกับช่วงวิกฤตโควิด ด้านเงินเฟ้อแม้ตัวเลข ซี พี ไอ ล่าสุดจะดูชะลอลง แต่ยังอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี สูงกว่ากรอบเป้าหมาย และมาฮาเร่เตือนว่าการเพิ่มขึ้นของปริมาณเงินในรอบปีที่ผ่านมา ก็เป็นสัญญาณว่าเงินเฟ้ออาจวนกลับมาอีกครั้ง อีกหนึ่งความเสี่ยงระยะยาวคือการลดบทบาทของดอลลาร์จากธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะในเอเชีย ซึ่งกำลังเพิ่มการถือทองคำและลดการถือดอลลาร์ แนวโน้มนี้อาจส่งผลกระทบต่อความสามารถในการกู้ยืมของรัฐบาลสหรัฐ หากความต้องการดอลลาร์ทั่วโลกลดลง เงินเฟ้อในสหรัฐจะกลับมารุนแรงยิ่งกว่าเดิมค่ะ นอกจากนี้นะคะ มาฮาเร่ยังเตือนถึงวิกฤตพันธบัตรที่อาจเกิดขึ้นจากภาระดอกเบี้ยของรัฐบาล ซึ่งตอนนี้สูงกว่าการใช้จ่ายด้านสวัสดิการสุขภาพ เช่น Medicare Medicaid และงบกลาโหมไปแล้ว และเป็นรองเพียงการใช้จ่ายด้านประกันสังคม โดยต้นทุนดอกเบี้ยรวมต่อปีทะลุ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์แล้วค่ะบทสรุปจากมาฮาเร่คือทองคำไม่ใช่แค่เครื่องประดับหรือสินทรัพย์เก็งกำไรนะคะ แต่มันคือเงินที่แท้จริงที่ควรถือไว้ในพอร์ตเพื่อกระจายความเสี่ยงในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ สำหรับผู้ที่มีงบจำกัดเขาแนะนำให้เริ่มสะสมทองคำด้วยแผนออมรายเดือน เช่น หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน เพื่อวางแผนการเงินในระยะยาวอย่างมั่นคงค่ะ และทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ดิฉันกุลทินีสุขสมธรรมรายงานค่ะ